กินข้าวยังยังไม่ได้กินเลยค่ะ ทำไมไก่ถึงชอบขันครับ หรือกะละมังไม่ใช่สปริงครับ ตามไม่ทันมุกเลยค่ะ คิดถึงจีจี้ป่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ อยากเมาท์มอยหอยสังจังนี้ เพื่อนที่โรงเรียนก็ไม่ได้เจอ เพื่อนที่มหาลัยก็ <laughs> แบบว่ามันไม่มีเรื่องอะไรให้คุยยกเว้นเรื่องงานไง ลองทำผมเหมือนไม่มีหน้าม้าหน่อย จริงๆอ่ะไม่อยากมีหน้าม้าแล้วอะ บอกว่าแต่มันไม่ยาวสักทีทุกคนเก็ตปะรู้สึกโอ้ยเถิกมากเนาะ เนี่ยคือแบบถ้าเราไม่มีหน้าม้านะคะ กำแพงเมืองจีนอยู่ประเทศไหน อยู่ดาวอังคาร ขี้เกียจล้างจานทำไงดี ก็วันหลังเวลากินข้าวก็แบบว่าใช้จานอันนั้นอะจานกระดาษอะที่แบบใช้แล้วทิ้งอะโอ้ยจะได้แบบไม่ต้องล้าง แพนเค้กกองโจร11 นาทีนะวันนี้ ใช่เราก็จะมาแบบแพนเค้กนั่นแหละ ปลาอะไรชอบมีเรื่องครับ ปลากัดเงี้ยเพราะว่ามันกัดคนอื่นไปด้วยมันก็เลยแบบมีเรื่อง